ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ว่า ความกำหนัดยินดีในกามเหมือนสุนัขแทะกระดูก คืออยู่ว่างๆมันคาบกระดูกมันนั่งแทะแทะ มันก็ไม่ได้อร่อยอะไรหรอกอร่อยน้ำลายตัวเอง
ครับ
อิ่มก็ไม่อิ่ม
ครับ
เออท่านก็อุปมาดีนะ แต่วันนั้นเราได้ฟังอุปมาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกี่ยวกับเรื่อง
มา
ไม้แช่น้ำ
แช่น้ำครับ
แล้วก็ไม้ ที่ยังไม่แห้งมาอยู่บนบก
ครับ
แล้วก็ไม้แห้ง เอามาสีไฟกัน
ครับ
ที่จะทำให้มันเกิดไฟ ซึ่ง เราก็ รู้เรื่องราวว่า ต้นไม้ยังชุ่มอยู่ในน้ำ ชุ่มในน้ำเนี่ย เอามาสีไฟยังไง สีกันมันก็ไม่เกิดไฟ หรือไม้เปียก เอามาไว้บนฝั่ง เอามาสีกันให้เกิดไฟมันก็ไม่เกิด เหมือนกายนะพรากจากกาม แต่ว่าใจยังไม่พรากอยู่ จะทำความเพียรแค่ไหนก็ไม่บรรลุมรรคผลนิพพาน
ครับ
ต้องเป็นไม้แห้ง คือพรากทั้งกายและใจนั่นแหละ จึงจะ ทำความเพียรแล้ว บังเกิดมรรคผลขึ้นมา
ครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นของหยาบ เป็นเหตุให้สร้างบ้านสร้างเรือนคือหมายความว่า ถ้าคิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว มันก็อยากมีครอบครัวนะอยากอยู่ร่วมกัน เมื่ออยู่ด้วยกันเนี่ยจะไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำก็ไม่ได้
ครับ
มันต้องหาบ้านหาเรือนอยู่
ครับ
ต้องสร้างบ้านสร้างเรือนหาที่หาทางหาบ้านหาช่อง ชักวุ่นวายเริ่มมีค่าใช้จ่ายกันไปแล้วเนี่ย
ครับ
นี่แล้วก็มีเครื่องกังวลด้วย
ครับ
มีค่าใช้จ่ายมีเครื่องกังวลมีปัญหามีแรงกดดันตามมาแล้ว
อืม
นะฮีโนคัมโมโปตุชนิโกเป็นของ ปุถุชน
ครับ
ชาวโลกที่ยังมีกิเลสหนาปัญญาเดียว
ครับ
แล้วก็ มีความผูกพันอะไรอาวรณ์กัน ไม่เกิดประโยชน์อะไร ผูกพันอะไรอาวรณ์กัน สู้ เดินออกจากกามไม่ได้ ออกจากกามเดินตามขันธ์สามไม่ได้
ครับ
เดินตามศีลสมาธิปัญญาไม่ได้ ชีวิตของนักบวชกับชีวิตที่พลากจากกาม ชีวิตของชาวโลกเนี่ยนะในใจมีแต่ทรัพย์กับเซ็ก แต่นักบวชมีแต่ศีล นั่นเขาทรัพย์นี่ศีล
ครับ
มีศีลมีธรรม ประจำใจ เป็นชีวิตที่ปลอดโปร่ง อารมณ์เหล่านี้เนี่ยแม้มีอยู่ถ้าไม่สนใจไม่ให้ความสำคัญนะ มันมามันอยู่แล้วมันก็ผ่านไป เกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็เสื่อมสลาย เมื่อไม่ ให้ความสำคัญกับมันมันก็ไม่มีความหมายอะไร ทำเฉยๆนิ่งๆรู้แล้วไม่ชี้เฉยๆมันก็ผ่านไป ผ่านไปถึงอารมณ์ที่ปราณีตมากกว่า คืออารมณ์ที่ จะเข้าถึงธรรม ที่ปลอดกังวลทุกอย่างเลยเนี่ย อารมณ์ตรงนี้แหละ เป็นอารมณ์ที่ เป็นประโยชน์ต่อผู้ ปรารถนาจะทำพระนิพพานให้แจ้ง คือใจมันพลากออกจากกาม นักบวชนี่ ไม่ต้องไปสร้างบ้านสร้างเรือน มีครอบมีครัวต้องทำมาหากิน เลี้ยงครอบครัว ต้องเจอปัญหาเจอแรงกดดัน มีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเอง ทำศีลสมาธิปัญญา ที่ยังไม่เกิดให้เกิดเกิดแล้วก็ทำให้มันเจริญขึ้น มีความสุขจิตมันจะขยายกว้างขวางใหญ่โตโอฬารทีเดียว